สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเพจ Natural Joy Vision นะคะ วันนี้อยู่กับน้องเจียวเจียวนะคะ เจียวเจียวหรือเจียวก็ได้เนาะ
ค่ะ
แปลว่าอะไรนะคะ น้องเจียว
แปลว่าอะไรอะ
ชื่อ
เก่งมั้งคนเก่งคน
เก่งนะคะ
ไม่รู้
เก่งคนฉลาด
ใช่ ก็วันนี้นะคะอยากจะ พูดคุยกับน้องเจียวเจียวนะคะ อีกครั้งหนึ่งจริงๆเราสัมภาษณ์กันเกือบ จริงๆเป็นไปได้ก็อยากจะสัมภาษณ์ทุกปีนะคะ เพราะว่าเรารู้จักกันมา ยาวนานมากเลยค่ะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อายุสิบสี่ค่ะ
สิบสี่ แล้วนะคะ อันนี้นะคะ น้องเจียวเจียวมาเมื่อไหร่จำได้ไหมลูก
อนุบาล
อ
อนุบาล
คุณ
ื
สาม
แม่บอกอนุบาลสามนะ
ม ปหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อนุบาลสาม
นี่ขึ้นมา
ครับขอโทษ
อันนี้เขียนว่าหก หก หกปีค่ะคุณแม่
หกขวบด้วยนะที่ว่า
ปี
น่าจะ
ก็คือปหนึ่ง
ปสามปหนึ่งอ่ะใช่เหลือครูจอ
อ๋อ
นะ
ยครู
ไหน
คะ
จอย
บอกว่าปสาม
ป
ใช่เรามาเจอกันตั้งแต่ปหนึ่งปี
ปน่าจะปหนึ่งเดี๋ยวกันนะอนุบาลสามเข้าสารอนุบาสามปสี่เออปหนึ่งปหนึ่งปหนึ่งเทอมหนึ่ง
ปีสองศูนย์หนึ่งสี่นะ นี้สองศูนย์สองสองแล้วล่ะ เป็นเกินสิบ เอ๊ะ
เอ๊ะ
หนึ่งสี่สองสองแปดปี
ค่ะ ค่ะ แปดปี แปดปีนะ เพิ่งฉลองสิบปีไปเมื่อ เมื่อวัน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ ก็แปดปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
จากปหนึ่งกลายเป็นมสาม ใช่ไหม มสาม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็น้องเจียวเจียวนะคะ ตอนที่เจอกันเมื่อตอนเขาเด็กๆอะค่ะ มาฟื้นฟูที่นี่นะคะ สายตาเอียงเป็นหลักนะคะ มีค่าบวกนิดๆ มีความมียาวนะคะ นั้นคุณแม่ก็แบบไม่อยากให้ลูกใส่แว่นเลยจำได้แบบความรู้สึกที่คุณแม่แบบตกใจแบบเพราะเด็กยังเด็กอยู่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่อยากให้ลูกใส่แว่นเพราะว่าอนุบาลปหนึ่งไม่อยากให้ลูกแบบว่าต้องอยู่กับแว่นตาถูกไหมคะ
ใช่ ทำกิจกรรมไม่สะดวก
อ่านี่อ่านค่าให้ดูเลยนะ ปีหนึ่งสี่ตอนนั้นเนี่ย ยาวนะคะหนึ่งร้อยและเอียงห้าร้อยยี่สิบห้านะคะ อีกข้างหนึ่งก็เอียงสองร้อยห้าสิบค่ะนะคะ คืออันนี้คุณแม่บอกตั้งแต่แรกว่าเป็นที่โครงสร้างนะคะ แล้วเราก็รู้กันว่าสายตาเอียงเนี่ย เกิดจากทั้งโครงสร้างแน่นอนที่กระจกตาแล้วบางทีมันมี ค่าเนี่ยเกิดขึ้นที่ตรงบริเวณเลนส์ด้วยนะคะดังนั้นการหักเหของแสงนะคะเข้าสู่ ดวงตาเรานะคะไปตกที่จอรับภาพเนี่ยก็จะมีโฟกัสหลายจุดด้วยกันนะคะก็เป็นที่ทั้งโครงสร้างตัวกระจกตาแล้วก็ที่เลนส์ด้วยนะคะ น้องเจียวเจียวตอนนั้นก็ เด็กนะคะแล้วก็เริ่มมาฝึกตาที่นี่ จำได้บรรยากาศเด็กๆจำน่าจะจำได้เด็กคนนี้
จำ ได้อยู่
<laughs> เพราะว่าเป็นเด็กฉลาดแล้วก็ น่าจะจำได้แหละจำได้ไหมคะ
ได้อยู่ค่ะ
อยู่อีกที่หนึ่งเนาะเจะจะจำได้ไหม
ค่ะ จำได้อยู่ค่ะ
เด็กอยู่ตึกนี้แหละ
เมื่อก่อนอยู่ฝั่งโน้นฝั่งโน้นแล้วก็ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้
อยู่ฝั่งนู้น ค่ะ ก็นั้นคุณแม่ก็ไปหาแพทย์จักษุแพทย์แล้วก็ได้ค่าแว่นมานะคะเอียงประมาณสามร้อยกับสองร้อยแล้วก็มีค่ายาวติดมาด้วยประมาณบวกหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะแต่ปรากฏว่าเด็กก็ฝึกฝึกฝึกอย่างตั้งใจตั้งแต่อายุหกขวบนั่นแหละและสามอาทิตย์เราก็ถอดแว่นกันเลยจำได้
ใช่จำได้อยู่ฝึกแป๊บเดียว
<laughs> สามอาทิตย์เท่านั้นเองตอนนั้นนะปีหนึ่งสี่ เราก็แบบฝึกอย่างตั้งใจคุณแม่ก็เป็นคนจัดตารางการฝึกให้ที่บ้านด้วยเดี๋ยว ให้เจียวเจียวเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนู้นยังเด็กอยู่เนาะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเบลอไม่เบลอนี่ดูออกไหมคะ
เริ่มจำไม่ค่อยได้แล้วแต่จำได้ว่าจะมาที่นี่ทุกเสาร์ค่ะ
<laughs> ใช่แล้วก็ฝึกเยอะเลย
จำได้แค่นี้
แล้วหนูก็แบบ เป็นเด็กที่แบบว่าให้ทำอะไรก็ทำ
ใช่
จำได้ไหมคะ
พอจำ
และตั้งใจด้วยนะรู้ไหมตั้งใจแบบร่าเริงแล้วก็คือแบบตรงคอนเซปต์ของ Natural Joy Vision ทุกอย่าง <laughs> คือแบบว่า ฉัน เปิดรับทุกอย่างด้วยความเป็นเด็กด้วยแล้วทำด้วยความสนุกสนาน ทำด้วยความแบบ เอ่อ ไม่รู้จะเรียกว่าเป็นความเชื่อหรือความหวังนี่ก็อาจจะภาษาศัพท์ยากไปนิดนึง <laughs> แต่ว่าเขามี mindset ที่ครบรูปแบบของการฝึกอยู่แล้วนะคะแล้วคุณแม่ก็ ตั้งใจแบบให้ทำแบบฝึกหัดอะไรที่บ้านก็ทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนาะแต่ที่นั้น
เด็กมีวินัยอยู่
คุณแม่ก็เป็นแบบ เป็น witness เลยว่าสามอาทิตย์เราถอดแว่นได้แล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็มีการแบบเหมือนฝึกต่อเนื่อง
ฝึกต่อเนื่องใช่
ไหนเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่า คุณแม่ให้ทำอะไรที่บ้านบ้าง
ที่ทำที่บ้านจะเป็นสิ่งที่แบบมีได้เช่นตอนทำเจ็ด step up ก็จะใช้ปากกาหรือไม่ก็ถ้าแถวนั้นไม่มีปากกาก็จะใช้เป็นนิ้วเอาค่ะ
นิ้วใช่ไหมคะ
บางส่วนก็ซื้ออุปกรณ์มาค่ะเช่นแว่นโอมนกฮูกแมวอะไรพวกนั้นค่ะ
ค่ะ มี lazy eye ด้วยจำได้เนอะคุณแม่จำได้ไหมคะ
ค่ะ
คือเราได้ฝึกแล้วก็มีการใส่แว่นประกบตอนนั้นแต่ว่า จน lazy eye หายอะ
อ่ะ
lazy eye ไม่มีละ
ใช่ตาขี้เกียจไม่มีแล้วใช่
ก็คือตาขี้เกียจไม่มีแล้วเพราะว่า เด็กสามารถมองเห็น แก้ไขด้วยแว่นได้และหลังจากนั้นเราก็ถอดแว่นได้ด้วย
ค่ะ
อ่ะถ้าเรามาคุยกันตอนนี้ผ่านไปแปดปีแล้วนะคะ ค่าถ้าวัดจากคอมพิวเตอร์มันยังเท่าเท่าเท่าเดิมอยู่นะไม่ว่าจะเอียงห้าร้อยกับเอียงอีกค่าหนึ่ง
เท่าเดิม สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งวัดอ่ะนะคะก็ยังเป็นอย่างนั้นนะคะยังเป็นอย่างนั้นฟังดีๆนะคะแล้วก็แต่ค่าบวกที่เขาเคยมีอะค่ะมันหายไปแล้วล่ะตอนนี้มันไม่มีละมันกลายเป็นแบบลบ ศูนย์จุดสองห้า ก็คือเหมือน ด้าน อาจจะมีสั้นนิดเดียวแต่มันก็ไม่ถือว่าสั้นนะนะคะก็คือเอียงเป็นหลัก อ่ะแต่แล้วแล้วก็เมื่อกี้เราวัด Snellen chart กัน น้องเจียวก็อ่านได้หมดทั้งสองตาเนาะ
ค่ะ
ทางทางที่มีเอียงทั้งสองข้างขนาดนั้นนะ ปกติเวลาเราไป ร้านแว่นนะคะ รับประกันว่าต้องได้ใส่แว่นแน่นอน เพราะว่าเอียงเยอะขนาดนั้น แต่ว่าเดี๋ยวลองถามเด็กว่าเขาเห็นเป็นยังไงเวลาตรวจตาค่ะ เมื่อกี้ เห็นเป็นยังไงอะคะ ตัวเลขมันแบบ มันเบี้ยวมันเอียงมันอะไรไหม
มันตรงเลยนะคะ
ตรงเลยใช่ไหมคะ
มันไม่มีบิดเบี้ยวหรือรูปร่างเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ ตอนยืนอยู่หกเมตรก็ยังปกติเหมือนเดิมค่ะ
อืม
เหมือนที่เรียนมา
ค่ะ แล้วไปโรงเรียนหนูเห็นปกติไหมคะครู
เห็นปกติค่ะยกเว้นแต่ว่าจะนั่งหลังห้องแล้วมีเพื่อนมาบังค่ะ
ไว้บอร์ดใช่ไหม อ๋อ เพื่อนมาบัง <laughs> เห็นทุกอย่างปกติเนาะ
ค่ะ
แล้ว เจียวรู้สึกยังไงแบบว่าก็ดีเราไม่ต้องใส่แว่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างของความมหัศจรรย์ <laughs> จะอธิบายยังไงว่า ถูกไหมคะคุณแม่ถ้าไปถ้าไปที่อื่นเขาก็คง
ใช่ค่ะ คงบังคับให้ใส่แว่นอ่ะแต่เขาโชคดีเขาไม่ใส่เขาไม่ชอบใส่แว่นด้วย
บังคับใส่แว่น อ่า แล้วก็น้องบอกแล้วนะว่ามันภาพมันปกติ ใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
ปกติทุกอย่างเขาก็ใช้ชีวิตปกติจริงๆเลยโดยไม่ต้องพึ่งแว่นนะคะ
แว่น
แล้วตอนนี้คุณแม่ยังให้ลูกทำอยู่ไหมคะโหเราผ่านมาแปดปีละอย่างเงี้ย
ทำอยู่ค่ะทำอยู่ ทุกวันนี้ก่อนนอนต้องให้เขาทำหนึ่งรอบ
อืม ทำใช้เวลากี่นาทีคะ
กี่นาทีต้องถามเขาเขาเวลากี่นาที
ประมาณสิบห้านาที
สิบห้านาทีแล้วหนูไม่เบื่อบ้างเหรอลูก
ได้ค่ะ
ไม่เบื่อแล้วลูก
ชินแล้วอะค่ะ
<laughs> กลายเป็นความเคยชินเนาะ อ่า ก็ยากไหมคะที่ฝึกมาตั้งแต่เด็ก
ก็ช่วงแรกๆก็ยากพอมันชินแล้วมันก็จะรู้สึกว่าอ๋อปกติดีอะค่ะ
ๆ ค่ะ อ่า ปกติดีก็แบบมาทำคุณแม่ให้ทำทุกวันนิดๆหน่อยๆก็ทำ เพราะว่าเอ่อ เมนเทนไว้ให้คงสภาพตาที่ดีไว้นะคะ
ใช่ให้ ตาที่ดีไว้ใช่
อ่า พอปีหนึ่งสี่เราเคยเจอกัน เราก็ฝึกอย่างจริงจัง ปีหนึ่งห้าก็ยังจริงจังอยู่ หนึ่งหกก็มีมาบ้างแล้ว เราก็เริ่มค่อยๆแบบว่ามาพบกันปีละอาจจะ
ครั้งสองครั้ง
สองครั้งสองครั้ง ครั้งสองครั้งเท่านั้นเองนะคะ นี่ก็ให้เห็นว่าจริงๆเราเราเราไม่ต้องมาฝึกตลอดแล้ว เพราะว่ามันดีแล้วก็เมนเทนไว้
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ปีนึงก็มาพบกันอย่างเงี้ย ให้ให้ดู ซึ่งทางเราก็แฮปปี้เขาก็ แฮปปี้ด้วยว่าเออมันยังดีอยู่นะ
แฮปปี้
อย่างเงี้ย ก็เป็นตัวพิสูจน์ได้เนอะ เพราะนี่เกินแปดปีแล้ว
ใช่ค่ะแปดปี
นะคะ เจียวอยากจะบอก ใครไหมคะ หมายถึง <laughs> ผู้ที่ชม
เพื่อนไหมมีใครจะชวนใครมาฝึกไหม
อยู่ว่า มันทำได้จริงไหม มันยากเย็นอะไรไหมลูก
คือ ถ้าใครที่ไม่ชอบใส่แว่นก็แนะนำให้มาทำอยู่ถึงแม้ว่าบางครั้งมันก็อาจจะแบบเฮ้ยมันคืออะไรก็แต่ว่าถ้าทำไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้เราไม่ต้องใส่แว่นนะคะ
อ่า แล้วที่นี่หนูมาทำก็ทำครบทุกอย่างพี่ๆเขา
ครบทุกอย่างค่ะ
แล้วก็มีแว่นที่เราเป็นแว่นเฉพาะของเราที่ใส่ตอนเทรนนิ่งที่บ้าน
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
แล้วก็ใส่ไว้
ฝึกแล้วก็ซื้อทุกอย่างเลยค่ะตัดทุกอย่าง <laughs> เจาะทุกอย่างให้เน้นเป็น
โอเคค่ะ ช่วงนี้คุณแม่ให้ลูกทานอาหารบำรุงสายตาอยู่ไหมคะ
ก็จะเน้นเน้นบำรุงผักทางทางสายตาเขาชอบทานแครอทแครอทก็จะช่วยบำรุงสายตา
อ๋อ ค่ะ
ทุกมื้อจะมีแครอท
อ๋อ
เขาชอบกินแครอทมาก
อืมดีเลย
แครอทแล้วก็ผักอะไรเขียวๆที่เกี่ยวกับสายตาก็จะให้เขาบำรุงเข้าไปบังคับกินนะคะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนชอบกินแครอท
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยกินแครอทนี่คือติดเลย
คุณแต่คุณแม่ก็แบบจำได้ว่าสมัยก่อนก็เป๊ะทุก <laughs> ไม่รู้จะเรียกยังไง <laughs> เป๊ะในการดูแลลูกที่ดีอ่ะ
ค่ะ
จำได้ตั้งแต่เรื่องของการฝึกตาเนี่ยเป็นอันดับที่แบบว่าต้องเป็น
แต่เขาก็มีวินัยเขาตัวเขาเองมีวินัยค่อนข้างมีวินัยด้วยเขาวินัยวินัยฝึกเขาเขาก็
คุณแม่ดีเด่นของที่นี่คนหนึ่ง มีวินัยด้วยค่ะ แล้วเขาทำด้วยความแฮปปี้มากๆตอนเด็กๆอ่ะ
แต่เด็กๆก็คือดันเด็กๆก็คือยังบังคับมาอยู่แต่ด้วยความที่ว่าพอโตขึ้นเขาบอกเขาว่าถ้าฝึกไปเรื่อยๆแว่นไม่ต้องใส่จะสบายตากว่านะแล้วก็คือทำกิจกรรมอะไรมันก็สะดวกกว่าเขาก็ไม่ชอบใส่
ใช่แล้วสะดวกจริงๆนะ
จริงค่ะ
เราก็เราก็รู้สึกแบบแฮปปี้ดี คือเจอเขานี่เหมือนเจอแบบว่า ไม่รู้จะเรียกว่าไง
แล้วเด็กๆเขาชอบว่ายน้ำแล้วพอมาว่ายน้ำต้องใส่แว่นเขาก็เลย
เจอ คือได้เห็นความมหัศจรรย์ของศาสตร์นี้แล้วเจียวเจียวเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ
พอมา
ที่ให้เห็นว่า แปด ปีผ่านไปเด็กยังใช้ชีวิตปกติยังไม่ได้ใส่แว่นกลับมา แล้วก็เรียนหนังสือเติบโตไปเนี่ยเติบโตเป็นวัยรุ่นละ <laughs> นะคะ
เขาก็ไม่งอแงค่ะเรียกเขามาเขาก็มา
ที่ มีสายตาที่ดีเราก็ดีใจมากๆนะคะ อ่ากินแครอทแล้วนะคะ อย่างอื่นแล้วก็มีวินัยทำอยู่บ้างเนาะ
อ่าใช่มีวินัย
ค่ะ
ทำทำอยู่มีวินัยที่ทำทำเป็นประจำ สุดท้ายนี้เจียวเจียว
มีอยากมีอะไรฝากไหม
บอก ฝากให้แก่ผู้ชมนิดนึงค่ะ ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กเขาทำกันได้ไหมคะ แบบมาฝึกตากันได้ไหม
หนูว่าทุกคนทำได้นะคะถ้าพยายามอะค่ะเพราะว่าบางอันมันก็ง่ายๆแต่บางอันมันก็อาจจะยากแต่สักพักนึงก็จะรู้วิธีทำเองอะค่ะอย่างตอนแรกๆเลยหนูทำนกฮูกได้แต่ทำแมวไม่ได้ค่ะหนูก็แบบเฮ้ยทำไมถึงทำไม่ได้ก็พยายามแล้วบางครั้งก็แบบเฮ้อขี้เกียจทำแต่ว่าเพราะว่าแบบไม่อยากใส่แว่นด้วยอะไรด้วยก็เลยทำค่ะจนทำได้แล้ว
อ๋อ โอเค นั่นก็เป็นตัวอย่างแบบฝึกหัดหนึ่งที่น้องเจียวเจียวบอกว่าเคยทำไม่ได้แล้วพอมาทำได้ มันก็ยกระดับการฟื้นฟูด้วย
มันง่ายมากด้วยเพราะ
แล้วมันก็ง่ายแล้วด้วย
แล้วก็คิดไปตอนนั้นก็แบบเอ้าทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะเรา
โอเค แล้วมีอันไหนที่ชอบมากที่สุดคะ
ก็น่าจะนกฮูกแหละค่ะเพราะว่ามันอยู่กับเรามานาน
อ๋อนกฮูกเหรอคะ แล้วหนูไม่ชอบสุดท้ายเหรอ นอนเฉยๆอ่ะ
ชอบอันนั้นชอบสุดค่ะนอน
<laughs> ชอบ อันนั้นมีไอสปามาทำให้แบบดวงตาอุ่นๆใช่ไหมคะ
บางครั้งเผลอหลับด้วย
เธอหลับด้วย
อืม แล้วก็หลับไปด้วยเนาะ นี่เราเราเอียงเยอะเนาะ ห้าร้อยกว่า ไม่เป็นอุปสรรคเลย ก็อยากให้เจ้าตัวพูดจริงๆว่าเนี่ย คนที่อย่างเงี้ย คนที่เอียงน้อยกว่าเขาก็น่าจะยิ่งสบายเนาะ
ค่ะ
ทำได้ขนาดเจียวเจียวยังทำได้เลย แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ ไม่ต้องพึ่งพาแว่นด้วย แล้วก็ไม่ต้องกลัวตาขี้เกียจเพราะเขาไม่มีจริงๆ เมื่อกี้ตรวจเช็ค Snellen chart ซ้ายขวา เห็นถึงบรรทัดล่างสุดเลย บรรทัดล่างสุดอาจจะมีแค่ตาขวานิดเดียวที่อาจจะอ่านไม่ได้เอ๊ะขวาหรือซ้ายนะลูก
ครบทุกตัว ขวาค่ะ
ขวาค่ะ
ขวาที่ ไม่ได้ครบทุกตัว แต่ก็
บางตัวได้อยู่
ค่ะ บางตัว อันนี้ต้องพูดจริงๆ คือเมื่อปีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก คือได้หมดแล้วคุณแม่ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
แต่พอเราห่างหายไปเป็นปีอย่างนี้ อาจจะมีบ้างที่บรรทัดสุดท้ายเขาอาจจะไม่ได้ครบเจ็ด เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
แต่ก็เกิน สามสี่ ตัวอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะตาเรามันก็ เปลี่ยนแปลงได้ เพราะว่าการใช้
สายตา
สายตามือถือเยอะเลย แล้วใช้สายตาเยอะไหมสุดท้ายแล้วอยากจะฝากเด็กสมัยนี้เขาต้องใช้ตากันทั้งเรียนตอนช่วงโควิดหนูอยู่บ้านด้วยใช่ไหมคะเรียนเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ค่ะ
เรียน
เรียนทาง
เรียนออนไลน์
ออนไลน์
ออนไลน์
ก็
ปวดตาไหมช่วงนั้น
ก็ระดับหนึ่งอะค่ะ
ระดับหนึ่ง
แต่ว่าพอฝึกมันก็แบบก่อนนอนเพราะว่าก่อนนอนก็จะไปฝึกก็พอตื่นมาก็แบบอุ้ยรู้สึกสดชื่นยิ่งเป็นคนชอบเล่นเกมด้วยก็พอเวลาเบรกหรือไม่ก็แบบทำงานเสร็จรีบไปเล่นเกมก่อนเลย
อ๋อ อ๋อค่ะ ขนาดเล่นเกมด้วยนะคะเนี่ย แต่บอกว่าพอฝึกแล้วตื่นมาสดชื่นค่ะ โอเคก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องเจียวเจียว แล้วยังไงเดี๋ยวไว้มีโอกาสแล้วก็อยากจะขอสัมภาษณ์ไว้นะคะว่าเอ้ยเขายังโอเคอยู่นะ แปดปีไปแล้วสงสัยอีกหน่อยเจอกันเข้ามหาลัยแล้ว <laughs> ค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ